นี่คือผักหนูจะกินให้ดูนะ
ค่ะ เอาเลยค่ะ
อุ้ยเก่งอ่ะ
มันดูล้านกว่าทีนี้เนี้ย
อุ้ยกินอยากเก่งอ่ะ
ทีนี้หนูก็จะฉีก
ไอ้ที่ไอ้ที่มันชีมาลูกมา
เออ
ฉีก
สุดแปดเก้า
แล้วหนูก็
เอาของกินอีอียาไม่
แช่ไว้
อ่ะโอ้โห
เอา
เฮ้ยนั่นกินหมูนะไม่ใช่กินผัก
แล้วหนูจะกินผัก
เมื่อมีกับแก้มค่ะ
อ่ะ กินผักค่ะ
เคี้ยวเสร็จน้ำค่ะ
ซุปอุ้ย
อื
อ
มื
มมันโคตรลุ้นอ่ะ
ทุกคนนิ่งกันนะคะ
ทุกคนหยุดลืมหายใจ
ทุกคนหยุดหายใจเลยค่ะเพราะว่า
เฮ้ยไม่ดีว่ะผักผักหอมขมผักหอมอร่อย
หลานกินผัก
อ้าว อ้าว
ไอ้ขี้หูอ้วกเมื่อกี้
ก็แล้วของมันเหลือตรงหลังกองจาน
รีวิวไงลูก
กินแล้วค่ะ กินเรื่องไปอันนี้แหละ
โอเคโอมาอร่อยไหมคะ
อร่อยอยู่
จะกินอีกต่อไปไหมคะ หรือจะหยุดแค่นี้ ต่อไปไหมคะ ต่อไปไหมคะ
ถ้าไม่ทำจิ้มเด็ก
ต่อไป
โอเค
อันนี้
ให้หลาน
ค่ะ
คือผักเลยอะ
น้ำจิ้มเด็กอ่ะ
อาโหระพาค่ะ
อืม
อันนี้คือผักหัวละพาเดี๋ยวจะกินหัวละพาให้ดูนะ
เลยเนี่ยว่าใช้ภาษากันไป
จ้าจ้า
โหระพาลูกโหระพา
อะไรจ้ะ อ
อันเนี้ยผักหอมขมอะไรต้องกินผักคอส
ี เป็นไงคะรสชาติ
เออผักคอสต้องอันเนี้ยคนนี้
อร่อย
อร่อย จะกินต่อหรือหยุดหรือหยุดหยุดหรือหยุดคะ
มันไม่แข็ง
ต้องหยุดนะคะ เพราะว่า
ของเป็น
โอเคค่ะค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายแฟนคลับค่ะ